พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอกเกณฑ์การถูกตัดสิทธิ์ออกจากโปรแกรมการตลาดพันธมิตรมี สอง แบบค่ะ ร้านค้าไหนที่ถูกตัดสิทธิ์ออกจากโปรแกรมนี้ครีเอเตอร์ที่เกี่ยวสินค้าจากร้านค้านั้นไปรีวิว ก็จะไม่ได้รับค่านายหน้า นี่แหละเป็นหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมครีเอเตอร์ที่ขายของได้ แต่ค่านายหน้าไม่เข้า เกณฑ์การถูกตัดสิทธิ์ออกจากโปรแกรมพันธมิตร ไม่ได้มีแค่เกณฑ์ร้านค้าอย่างเดียว มีเกณฑ์สินค้าด้วยค่ะสำหรับเกณฑ์ร้านค้าก็คือ มีคะแนนร้านค้าเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง คะแนน หรือมีการละเมิดเกี่ยวกับสินค้าปลอมเพิ่มขึ้น สอง ครั้งในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมา หรืออีกหนึ่งข้อก็คือบัญชีผู้ขายเนี่ยถูกปิดใช้งานไม่ว่าจะแบบถาวรหรือแบบชั่วคราว จากการละเมิดนโยบายของ TikTok Shop กรณีนี้เนี่ยผู้ขายจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากตลาดพันธมิตรแบบถาวรเลยค่ะสำหรับเกณฑ์ที่ตัดสิทธิ์สินค้าก็คือ มีอัตราการรีวิวเชิงลบอยู่ในระดับที่สูง รีวิวสินค้าเชิงลบอย่างน้อย สิบ รายการ ข้อที่ สอง ก็คือการละเมิดนโยบายของ TikTok Shop ที่ทำให้สินค้ารายการนั้นน่ะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการตลาดพันธมิตรแบบถาวร คลิปหน้ามีเรื่องมาอัปเดตอีกค่ะ กดติดตามช่องพี่เปิ้ลเขียวไว้ได้ค่ะ